ครับการจับฉลากนะครับ5ตำบลนะครับใครจะได้รางวัลที่1 <laughs> ได้คนแรกนะครับ เอา ตำบลโค้งยางสูงเนินก่อน ตำบลโค้งยางที่1ครับ
สูงเนินที่3ครับ
สูงเนินที่3
โคราช
บุกิเหล็ก2นะครับ
สูงเนินที่3สูงเนินที่3
สูงเนินที่3เสมาที่อะไรครับเสมาที่4เนาะ
โคราชที่6
โคราชที่6 สุดท้าย
ที่5 พันห้า
ครับตอนนี้เป็นการจับฉลากนะครับเพื่อความยุติธรรมนะครับในการจับใบดำใบแดงนะครับ ไม่เกิดการลำเอียงนะครับถูกต้องนะครับ ก็จะเป็นตำบลสูงเนิน ที่3นะครับตำบลโคราชที่6ตำบลเสมาที่4ตำบลบุกขี้เหล็กที่2ตำบลโคยางที่1แล้วก็ผ่อนผันอะไรนะผ่อนผัน5เนาะ ผ่อนผันนะครับ5นะครับก็ถือว่ายุติธรรมที่สุดนะครับของการคัดเลือกทหารเกณฑ์อำเภอสูงเนินครับ คนแรกของ อำเภอสูงเนินนะครับเข้าจับ คัดเลือกนะครับ การเกณฑ์ทหาร ยุค New Normal นะครับวันที่ 29 กรกฎาคม 2563 ที่อำเภอสูงเนินนะครับ หอประชุม คนแรกนะครับ
เดี๋ยวจะเรียกครั้งละ2หมายเลขนะครับหมายเลขแรกเข้าทำการครับนะครับหมายเลขที่2เนี่ยคอยที่เจ้าหน้าที่นะครับ ตำบลแรก โค้งยาง286พิรพัฒน์จับ287คอย
287คอย
คนแรกก็เปิดหัวเลย ดำ287รุ่งโรจน์จับ288คอย ทหารอากาศผลัดที่1ส่งช่วยกองทัพภาคที่1 288พันไทยจับ291คอย
291คอย
ดำ291สุภวิทย์จับ292คอย
292คอย
ดำ292สุภกิจจับ295คอย
295คอย
ทหารอากาศผลัดที่2ส่งช่วยกองทัพภาคที่1
มีแต่กองแช่งนะครับ เชื่อเลยแช่งเป็นไงบรรยากาศตอนนี้
295พรสถิตจับ
ลุ้นอยู่เนาะ อยากได้ใบอะไร
298 คอย
แต่ไม่ได้ดำเนาะ ตอนนี้ใจตุ้มๆต่อมๆนะครับบรรยากาศนะครับก่อนเข้าจับใบดำใบแดงนะครับ
298คอย
ดำ298สงกรานต์จับ228ตำบลบุ่งขี้เหล็กคอย
228คอย หม้อ เอียงดูมันทำไมต้องดู ตัวเองนะ
ดำ ต่อไปเป็นตำบลบุ่งขี้เหล็ก228อานนท์จับ231คอย
231คอย
ดำ231อานนท์จับ232คอย
232คอย
ทหารบกผลัดที่2 232ชัชวาลจับ233คอย ดำ233พระชรวกรจับ234คอย ดำ234อภินันท์จับ235คอย
235คอย
ดำ235สุพนัทจับ237คอย
237คอย
ดำ237ธนากรจับ241คอย
241คอย
ตามคำขอ ดำ241ดำ18อธิวัฒน์จับ19คอย
19คอย
ดำ19พงศกรจับ21คอย
ต้องมาไป
ดำ21พงปรีจับ22คอย
คนลุ้นนะครับลุ้น เชียร์เขาได้ใบอะไรครับ ข้างหน้า แดงใช่ไหมเราอยากได้ดำใช่ไหม ดูบรรยากาศนะครับ การเกณฑ์ทหารของอำเภอสูงเนินนะครับ เราดูบรรยากาศนะครับ คนหลังๆใจตุ้มๆต่อมๆน่าจะเจอจากได้ใบอะไรลูก
จะได้ใบดำครับ
ใบดำเนาะเชียร์เขาได้ใบแดงแล้วกันเนาะ ครับ ข้างในก็เป็นกองเชียร์นะครับกองเชียร์
ทหารลำดับที่ 2
ให้ดูบรรยากาศนะครับ การเกณฑ์ทหาร
22 ธันวาจับ23คอย
23คอย
ดำ23ชลินศักดิ์จับ26คอย
26คอย
ทหารบกผลัดที่2 26ทวีชัยจับ28คอย
นั่งลุ้นนั่งลุ้นนะครับ
เอาสีอะไร
บรรยากาศ เกณฑ์ทหาร
ดำใช่ไหม โอเค
ทหารบกผลัดที่2
ข้างหลังนั่งลุ้นครับข้างหลังนั่งลุ้นอยากได้ใบอะไรครับ
28 มนัสจับ
อยากได้ใบดำ
29คอย
เป็นไงความรู้สึกเป็นไงตอนนี้ ตื่นเต้นนะ กลับไปดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ขยับไปด้านหน้านะครับการเกณฑ์ทหารซินเนอร์นะครับ
ดำ29วายุจักร32คอย
เราดูบรรยากาศรอบๆอันนี้เป็นผู้ใหญ่กำนันนะครับมาให้กำลังใจลูกบ้าน
พร้อมไหม
ดำ32ดำ
บรรยากาศกองเชียร์นะครับ ลุ้นตำบลเสมาใช่ไหมตำบลเสมา
96 คอย
เป็นไงครับตำบลเสมาสมหวังกันไหม ญาติเป็นไง ใบดำนะฮะใจจริง ใจจริง มาลุ้นใครครับ ได้ใบอะไรครับ อันนี้ตำบลเสมานะครับตำบลเสมา บรรยากาศการลุ้น ตำบลเสมานี่ได้เยอะนะครับได้เยอะหลายใบเลยนะครับใบแดง
248คอย
บรรยากาศการเกณฑ์ทหารนะครับสีสันของอำเภอสูงเนินนะครับก็ เป็นประจำทุกปีนะครับมีผู้สมหวังนะครับและก็ไม่สมหวังนะครับ
ดำ248นิชการจับ
อันนี้ลุ้น
249คอย
อยากได้ใบอะไรครับ ดำเนาะ อยากได้ใบอะไรเอ่ย เอาดำเนาะ เดี๋ยวเราลุ้นกัน คนดีใจนะครับคนนั่งรอลุ้นนะครับเพราะว่าใบแดงมีทั้งหมด 44ใบนะครับ
ทหารบกผลัดที่ 1 249สันติจักร14ตำบลสูงเนินคอย
บรรยากาศกองเชียร์นะครับเชียร์ตำบลไหนครับเนี่ยตำบลไหนเอ่ย ตำบลสูงเนินสมหวังไหม รอลุ้น จะไปดำ
จริงๆ
ใบแดงหนึ่งใบนะครับกับคน4คน
กองเชียร์เลยนะ
ที่เหลือ3คนนะครับรอดนะครับรอดนะครับ
ทหารบกผลัดที่2
ลุ้นกันนะครับลุ้นนะครับใบแดงหนึ่งใบกับคน4คน
219พงศวัสดิ์จับ220คอย
ยิ้มหมดแล้วครับ ดีใจไหมรอดไหมคิดว่ารอดไหมรอดใช่ไหมรอดใช่ไหม
ดำ220ธนวัฒน์จับ222คอย
ครับ ตำบลโคราชตำบลสุดท้ายนะครับเหลือใบแดงหนึ่งใบกับคน4คนนะครับ จะโดนหลอกไหมครับต้องดูก่อน
ถามคนสุดท้ายดีกว่าคนสุดท้ายอยากได้อะไร อยากได้อะไร อยากได้แดง จับไป
222ชัยอนันต์
คนสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายนะครับของอำเภอสูงเนินวันนี้นะครับ29 กรกฎาคมสีสันการจับ ใบดำใบแดงนะครับเกณฑ์ทหาร29
ไม่ต้องลุ้นเยอะไปรอบนเวทีเลย
กรกฎาคม คนสุดท้ายนะครับ
ถามหนึ่งถามที่สอง
ทหารบกผลัดที่ 2
เสือหลอกนะครับเสือหลอกเสือหลอก <laughs> พี่ก็หลอกนะครับว่าใบแดงหมดนะครับ